Hi ทุกคน สวัสดีครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เข้าไปดูกับครอบครัว เอ๊ะ ใช้คำว่าครอบครัวได้ไหมนะ กลุ่มก้อน ทั้ง 7 วันกัน เราแอบเปลี่ยนหูฟังไมค์ นั่นแหละ ถ้าเกิดเสียงแปลกเสียงเพี้ยนหรือเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอโทษเด้อ แฮ่แฮ่แฮ่ก็ เรารู้สึกว่าเราอะยืดเยื้อไปแล้วเว้ย กับการที่ให้ซิมแต่ละตัวมันแบบ ใช้ กิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ย คือเราอะอยากให้ซิมมีบ้านใช่ไหม มีบ้านที่เรียกว่าบ้าน และเป็นบ้านที่มีทั้ง8ห้อง เอ้ย 8ห้องมา 7ห้องก็พอ ที่เหมาะกับซิมทั้ง7ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ EP ที่แล้วเราก็จบไปด้วยคุณวันเสาร์ใช่ไหม EP นี้เราก็ขอเปิดด้วยคุณวันเสาร์เลยละกัน ไป let's go let's play ก็อย่างที่เราบอกไปตอนต้นอะเนาะ เรารู้สึกว่ามันยืดเยื้อเกินไปแล้ว มันไม่ได้การแล้ว มันต้องให้ซิม เรียกว่าไงอะหาเงินให้ได้มากกว่านี้ แม่นางคนนี้ถ้าไม่มีอะไรทำใช่ไหม เขียนหนังสือขายจ้ะ ใช่ เขียนหนังสือขาย หนังสือเริ่มต้นมันจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเด็กเหรอ โอเค เอาวะ อย่างน้อยก็หาเงินเข้า เราขอโทษเรานะ เรากำลังกินอยู่อะทุกคน ถ้าใครที่ดูเราอยู่ แล้วก็กินไปด้วยเนี่ย ก็ถือว่า timing เราตรงกัน <laughs> ได้บอกว่า เราขอโทษ เรากำลังกินอยู่อ่ะ อ้อโยน มา ตั้งชื่อหนังสือกัน ชื่อหนังสือเกี่ยวกับเด็กใช่ไหม ตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยว เด็ก เป็ด <laughs> ก็เป็นเด็ก หมายถึงเป็ดที่เป็นเด็ก A book เฮ้ย A book is about little duck on the sea OMG จบ ใช่ เกี่ยวกับเป็ดตัวน้อยๆที่ไปอยู่ในทะเล โอ้ my god ไปอยู่ในทะเลได้ไง สงสัย งงกันดิ เอ้ย จาก EP ที่แล้วใช่ป่ะที่เราอะเอาปลาที่คุณวันศุกร์ตกได้มาวางเว้ย ปรากฏว่าเราไม่เจอน้อง แต่ตอนนี้เราเจอน้องแล้ว นอน น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ยูไม่มีอะไรทำใช่ไหม ยูอะ ต้องช่วยหาตังค์เข้าบ้านเอาไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง iPad อยู่นี่ ยูมา วาดรูป อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย เราทำรูป ไอประมาณนี้ได้แล้วเหรอ ไอประมาณนี้คือไอประมาณไหน ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆ เรามีเรื่องจะมาบอกทุกคนด้วย คือเราไปเล่นนอกรอบมา เราแอบ ไม่ใช่เขาไม่แอบเลย ก็ไม่แอบหรอก เราไปสร้างบ้านมาเว้ย คือเรา ไปเจอแปลนบ้านเนี้ย มาจากในกลุ่ม Facebook แล้วแบบ มันสวยดี คือจะบอกว่ากลุ่มเนี้ย มันไม่ใช่กลุ่ม The Sims หรือกลุ่มอะไรนะ มันเป็นกลุ่มแบบสถาปนิก กลุ่มเด็กสถาปัตย์อะ เขาก็แบบมาโชว์แปลนบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเราเห็นว่าแปลนบ้านอันเนี้ย มันสวยดี เราก็เลยง่ายๆก็คือก๊อปแปลนเขามา แต่พอเรามาทำจริงเว้ย เราแม่งทำไม่ได้แบบตามแปลนอะเพราะว่า เราเป็นคนสร้างบ้านใน The Sims ไม่เก่ง เราจะชอบเล่นแบบ gameplay มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย แอบเศร้าอะเนาะ ก็เศร้าๆอะทุกคน เศร้าๆ จะเศร้ากี่รอบวะเนี่ย <laughs> วาดรูปเสร็จแล้ว แล้วไงต่อ ดูได้ปะ เป็นรูปประมาณนี้เหรอ ขายทิ้งเถอะ เพราะว่าเราต้องหาตังค์เข้าบ้านแล้วเนาะ เฮ้ย อันนี้ เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ารูปมันถูกกว่า ถ้า classic painting มัน100ใช่ปะแต่เนี้ยมัน85เอง มันถูกกว่า เสียงใครอ่ะ อ๋อ เสียงแดง แดงมาอาบน้ำมา ยูทำอะไร ยูออกมาก่อนเร็ว ใครทำอะไรพัง โอ้โห ส้วมพัง แย่มาก น้องแดงเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จมาซ่อมนะลูก นี่ก็วาดรูปไป แล้วเสาทำไม เสา เขียนหนังสือหาตังค์ช่วยครอบครัวหน่อยนะ จุนเจือครอบครัวเดร <laughs> แอบตลกนะ นี่มาทำความสะอาดตู้เย็น เสร็จแล้วก็มาหยิบของกิน เขียนให้เสร็จแล้ว สองคนนี้เขาก็มานั่งคุยกันนะเนาะ อีกคนก็วาดภาพ อีกคนก็คุยไป เราขอเร่ง speed นะทุกคน วาดเสร็จแล้ว วาดเสร็จแล้ว มาดูกันว่ามันจะเป็นรูปแบบเหมือนเดิมไหม มันก็รูปเดิมนี่หว่า อ่ะ ขายทิ้ง เพราะว่า อย่างที่บอก เราต้องหาตังค์
Telfajero Umbra?
เนี่ย ซิมมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้อ่ะมันชอบแบบ
Venosa Batanabe?
วางของที่พื้น
Zapula.
ขอโทษนะทุกคน เราแอบรู้สึกว่าเสียงเกมมัน จะดังไปซะหน่อยไหม เราลดทุกอย่างมาสัก ตึ๊ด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 70ไหม โอ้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 ช่างแม่ง ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ลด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  ขับขายขับคาประมาณว่า70 <laughs> นึกออกวะเหมือนเราตกเลขอะแต่เราไม่ได้ตกเลขนะ
Ganesh. No, Mafrispa.
ก็แหละ วันพุธ
Enazook E.
วันพุธต้องทำอะไรไหม
Blue. Meh.
วันพุธต้องไปเพเชส เร็วทำทาสโอ้ย กำแพงบัง ซ่อมเสร็จแล้วก็มากิน
Bobby Frenoy. Ivana Eagle.
ไม่ต้องทำหรอกกินเลย เพราะว่าอังคารทำให้ เอ้ย เพราะว่าชมพูทำให้เราไปเยอะแล้ว แล้วตอนนี้เราแวกบ้านเรา มันเวลาเที่ยงคืนอ่ะ มัน จะมีใครมา มันไม่มีหรอก โอเค skill writing เวล2แล้ว อู้ เขียนหนังสือเล่มเดียวนี่เวล2เลยเหรอวะ สุดยอดไปเลย แล้วแบบเป็นหนังสือเกี่ยวกับเด็กด้วยนะ <laughs> starter การเป็นนักเขียนท่านหนึ่ง ซ้อมเสร็จกินข้าวแล้วก็มานั่งคุย นี่คือชุดอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
Ooh.
ส้ม ฉันเลือกชุดนอนเธอเป็นสีนี้เหรอวะ
Baribi Dum.
ฉันไม่ได้เลือกชุดนอนเธอเป็นสีนี้นะ หรือซิมมันไอ้นี่เองวะ พวกคุณ ซิมมันไอ้นี่แบบ มีได้ไหม มีความเป็นตัวของตัวเองสูงไง มันก็เลยแบบ เลือกที่จะ อะไรอ่ะ เอ้ย ขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยมานะ <laughs> แต่ซิมมัน ชอบแบบแจกของอัปเดตอะไรอย่างงี้ อัปเดต <laughs> อัปเดตเลยนะ <laughs> ไปดูปลาอีกแล้ว ไม่เอา ไม่ต้องดูปลา วาดรูป เอ้า รูปอยู่ ไอแพดอยู่ไหน รูปนี้ได้กี่บาท 180 เอ้ย ทำไมมันถูกลงอ่ะ เอ้ย ไอแพดอยู่ไหนอ่ะ เอ็งเอาไปทิ้งไว้ไหนนี่ เอาไปทิ้งไป แล้วก็อาบน้ำซะ
Yanabi Below?
เอ้า iPad อยู่ในกระเป๋าใครปะเนี่ย
Bani.
ขอดูหน่อย
Ibne, Apium, Ebene.
อ๋อ อยู่นี่ เห็นไหมสิ มันชอบวางเกลื่อนกลาดอะทุกคน
Yada
แย่มาก
Yeshua.
Ems.
Damsey.
ทุกคน ทำไป
Maybe, Nay,
นี่คุณต้องมาเพิ่ม
Abini.
skill charisma ใช่ไหมแดง แล้วทำไมมันรู้สึกเขินองเขินอายอีกแล้ววะ เรามาแบบ
Uh.
คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันลดความเขินอายหน่อยดีกว่า อ่ะ discuss hydration นั่นนี่ อย่าบอกนะว่าเขียนเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้วต้องทำไงต่อ
DC.
Emo.
เราเหมือนจะต้องไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ปะ นี่ไง เด็กเป็ด อุ้ย นี่ก็ อุบาทมากเลยอ่ะ
Kasama Banila.
ทุกคนเห็นปะ ซิมเราทุกตัวแม่งเป็นอะไรที่
Ha-ba-da-ba-ba. Do-do-do. Bisako
อารมณ์ศิลปินสูงมาก
Shazzle. In.
Slumph.
Oh, Nopsa.
Tubin. Oh.
Pleb.
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้า คุยไปคุยมาเครียดซะงั้น
Binkoya Slump Langi.
No Quimbo.
อ่ะ อากระเบาเลน
Muski.
Ah, Fine. <laughs>
แล้วก็
Ja?
discuss นั่นนี่
Sabafa?
Mookie.
Sabafa on Chibi.
เองอย่าเครียดกันได้ปะ
Bifno.
Urbana Falu.
เราก็อยู่บ้านเดียวกันอ่ะ
Tanquillushi.
Ha, Booray.
Uxanao.
เอาคุยไปคุยมา
Supta Stevie.
<laughs>
ส้มๆได้ skill นั่น
Suga.
ไอ skill อะไรวะ ออกกำลัง กายอ่ะ
Jabini Noi Biyarmish.
skill ฟิตเนสเพิ่มเฉยเลย
Ah, Soshum.
Bavosi.
Yeah, you know me. <laughs>
Zalka.
Ah,
แล้วเขียวเป็นไง
Gorba.
Baksani Yima.
บ้าง โอเค complete
Danish.
May.
Slum.
And Frobby Sebrum.
<laughs> Lama, Lama.
Hanoi?
Tubin. Shuni Klaba Arba.
Wissa.
เราอยากให้เขียวทำไอ้ตรงเนี้ยปณิธานให้เสร็จอะแต่แบบมันไม่ค่อยมีคนมาแถวนี้เลยด้วยความที่ว่ามันเป็นไอ้นี่เราเลยอีกแล้วเราขอโทษฝนมันตกไงหน้าฝนหน้าฝน
Viva.
Sini.
ถ้าเขียวไม่มีอะไรทำเขียวมานี่ดีกว่า
Rabda.
มาล้าง
Rezo Tharbo.
ห้องน้ำ
Jabishi.
โอ้ย ทุกคนเรามีเรื่องจะสารภาพเว้ยคือเราอะ
Suna.
กลับไปย้อนดูคลิปตัวเองตอน
One no.
EP 1และเราบอกว่าไอตอนนั้นอะตอนที่เลือกอาชีพใช่ปะคือจริงๆแล้วอะคุณวันเสาร์อะต้องเป็นอาชีพของคุณวันจันทร์ส่วนคุณวันจันทร์จะต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กเราอะผิดเอง <laughs>
Ah.
อดดูเวอร์ชันพ่อหนุ่มหัวเหลืองเป็นไอ้นี่แหละเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วทำไมมาอยู่เนี่ยบ้านตัวเองอยู่ฝั่งตรงข้ามเดินข้ามไปแล้ว แล้วเราจันก็ง่วงนอน ง่วงหนักมากด้วย ง่วงนอนใช่ไหมเตียงจันอยู่ข้างบน นอน นอนเท่านั้น เฮ้ย นี่มาพัฒนา logic skill เลยดีกว่า เขียวก็ง่วง เขียวก็นอนซะ มีใครต้องทำอะไรอีกไหม ส้มๆมาอ่านหนังสือ สักเล่มให้จบๆไป ส้มๆต้องทำงานในอีก6ชั่วโมง ได้อยู่ได้อยู่ โอ๊ย น้องแดง ไปวิ่งตอนนี้ทันปะวะ เพราะว่านี่ไงต้องไปทำงานอีก5ชั่วโมงแล้วว่าเราอยากให้เนี่ย คลาสมันขึ้นไง จะได้แบบ โปรโมท พอได้รับการโปรโมทใช่ไหม เงินเดือนเราก็ เอ้ย เงินรายวันเราก็จะเพิ่มขึ้นเอง เงินจากการไปทำงานอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงแมวไหมคะ <laughs> แมวเรามาป่วนๆอีกแล้วอ่ะ แมวเราอยากมาคุยด้วย ทุกคนก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์เพื่อที่จะคุยกับแมวเราได้นะคะ <laughs> มีใครเป็นอะไรอีกไหม น้ำ มันสุกร์ใกล้ได้เวลาไปทำงานแล้ว โอเค ไม่กวนเขา เฮ้ย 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 ทุกคนเห็นเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้ป่าวะ คุณชมพูแม่งวาร์ปได้เว้ย ตาโลก ตลกจริง เยียบๆนะ <laughs> ไปทำงาน ไม่ต้องดิ้ง ไม่ต้องแดง ไม่ต้องดังแล้ว เตรียมตัวไปทำงานเลย โอเค เปลี่ยนชุดไปทำงาน let's go let's go หนูไปทำงานแล้วนะครับ ขับลูกไปเลยลูก โอเค คนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว น้องง่วง มาอาบน้ำมาลูกมา
Ah.
เอื้อ เอื้อ เราไม่ได้ เลือกชุดนอนเป็นชุดดีจริงๆนะเว้ย เรารู้สึก แปลกๆ มานี่ดิ ส้มๆ มาเช็คออฟฟิศหน่อย ไหนดูซิ เอ้ย ฉันเลือกชุดนอนเธอเป็นสีนี้จริงเหรอวะเนี่ย ทุกคนดูนะ เนี่ยคือชุดที่เราเลือกให้ส้มๆเว้ย โอเค มันก็ได้เวลาที่เราจะมา เรียกว่าไงเนี่ย เช็คซิม อ่านหนังสือเสร็จ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดให้ส้มๆกัน เพราะว่าเราไม่ได้ใจ ส้มๆมีชุดนอนสีเขียว <laughs> อย่าบอกนะว่ายูจะมาเปลี่ยนเลยอะ ถือหนังสือมาเปลี่ยนเลยเหรอ ยูไม่อ่านให้จบก่อนแล้วค่อยมาแบบเปลี่ยนชุดเหรอ
Lagar S-U-F.
เราไม่ได้เปลี่ยนให้ส้มๆใส่อันนี้จริงนะเว้ย
Huh.
แมวแมวแมว นี่ มันสามารถเลือกสีตรงนี้ได้ทุกคน เราเลือกชุดนอนให้ส้มๆเป็นสีส้มกันดีกว่า เราอยากได้แบบเป็นชุดนะ แบบว่า แบบเป็นเดรส เป็นชุดเซ็ตมาเลยอย่างเงี้ย แต่ไหนๆก็ไหนๆแหละ เราขออนุญาตดูหน่อย ว่าถ้าเราเลือกอย่างนี้มันจะเป็นยังไง มันออกเหลืองปะ
Oh.
มันออกเหลืองเนาะ อันนี้ก็ดู อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ ถ้าเรามีชุดแบบ full body เป็นแบบนี้ แบบนี้ เอาอย่างนี้จะกัน ส่วนรองเท้าก็ต้องเป็นสีส้มคือกัน สีส้ม รองเท้าสีส้มไม่มีละ ไม่เป็นไรสีนี้ก็ได้ ได้อยู่ โอเค Let's go again เราจำได้ว่าเราไม่ได้ให้ส้มๆใส่ชุดสีเขียวเว้ย แต่ก็ ช่างมันเถอะ ไป เดี๋ยวเรากลับเข้ามา ที่ตัวเกมกัน เราอยากให้ซิมเราอ่ะมีเงินแล้วอ่ะทุกคน <laughs> เราต้องเร่ง speed เร่ง speed เร่ง speed
Ah.
ถ้า you ไม่มีอะไรทำ you วาดภาพได้ไหม เอ้ย อันนี้วาดเสร็จแล้วนี่นา นี่คือเสียงน้องม่วงร้องเพลงนะคะ เออ พังอีกแล้ว ซ่อมไปลูก เดี๋ยวหาก่อน iPad อยู่ไหน นี่ เอาใส่กระเป๋าหนูไปเลย แล้วก็วาดรูปซะ แดงไหวไหม แดงกลับบ้านมา ส้ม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 อยู่ไหนอะ อ๋อ ส้มส้มอ่านหนังสืออยู่ เพราะเราให้ส้มส้มอ่านหนังสือ โอเค งั้นแดง เดี๋ยวแดงมา อูอูที่นี่ก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว เร็ว เร่ง speed เร่ง speed รีบซ่อมเร็ว ซ่อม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  อ้าว ส้มส้มไปไหนอะ ส้มส้มจู่ๆก็อยากกินเค้กเหรอ นี่มันใช่เค้กไหม นี่มันคือคุกกี้ไม่ใช่เหรอวะ อะไรของเธอเนี่ย ส้มส้มก็ปวดอุ งั้นให้ส้มส้มไปอุข้างนอก <laughs> ออกโวาดข้างนอกได้ไหม แดงเขาจะเข้าห้องน้ำเว้ย เร็ว วาดข้างนอกวาดข้างนอก เราวาดต่อวาดต่อวาดต่อ เดี๋ยวแดงต้องไปทำงานแล้วปะ อีก2 ชั่วโมง งั้นเราให้เขานอนเลยดีกว่า ไม่ต้องไป work out แล้ว สงสารซีน ส้มส้ม แย่มากเลยลูก หนูชอบอะเอ้ยไม่ใช่ส้มส้มดิม่วง <laughs> เนี่ยมันหาคนเล่นซิมหลายตัวมันเป็นอย่างเงี้ยมีใครเป็นปะมันต้องมีคนเป็นเหมือนเราบ้างแหละ เรียกสลับสลัวสแลบสลูปสลิปไปหมด มีทำงานในอีก3 ชั่วโมง เดี๋ยว อ๋อ ตกใจ ตกใจคิดว่าไม่หยิบเค้กกิน ลองวินี่ไง ร้องเพลง เอาแหละ แม่สาวส้มๆท่านนี้นะคะ เขากำลังจะร้องเพลงให้ทุกคนได้รับฟังกัน ร้องยัง ร้องยัง ใกล้ยัง ใกล้จะแล้วไหม แล้วมือไล่
La la la
ร้อง
la la
ร้องเพลงท่ามกลางส้วมสีเขียว
la la la
โอเค เราจะไม่ดูส้วม
la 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 do do
น้ำมะนาวไหมลูก
do do re mi fa sol la ti do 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 do
โอ๊ยเราสำลัก
do re mi re a e a do re mi do mi fa sol la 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 do re mi
ก็ลองซ้ำๆอ่ะเนาะ
fa sol la ti do fa sol la ti do do mi fa sol
เนี่ยก็ร้องวนอยู่แต่ท่อนเดิมอ่ะ ใครนะ
fa sol
ก็ไปทำงานซะ
O la la fi
นี่ก็ออกไปทำงานแล้ว
re la Lord Darp.
ปล่อยให้เขาร้องเพลงไป
Vaso. La.
ก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน
E.
<laughs> ขำว่ะแม่ง ก็เข้าใจได้ มันกำลังแบบว่า นะ ใครโทรมา โอเค แล้วแต่ยูเลย Work hard play harder วิดา นั่น มาหนูมาวิ่งตามคนทำไมลูก หนูชื่ออะไร อ๋อ ตัวเดิมน้องไทโย ไทโย น้องอะไร ตาโย ไหนดูซิวาดรูปเสร็จยัง
C.
โอ้ ไม่คุ้มเลยอะเหมือนเราลงทุนไป101แต่ขายได้76ก็เท่ากับขาดทุนปะ
L.
<laughs>
เออ
Ray. La.
เนี่ยซิมพวกเนี้ยมันชอบอ่านหนังสือแล้วก็ไม่เก็บกัน
Ray. Me. La la la.
ก็ได้เวลาไปทำงานแล้วปะ
La.
ไปเลิกร้องเลิกร้อง
Or Benner for bidet. La la
เลิกร้องเลิกร้องเตรียมไปทำงาน
la la la.
เออรู้แล้วว่าร้องเพราะ
Fi fi de fi.
งานเสร็จนะคะ ก็มาตกปลาต่อค่ะ เลิศค่ะ
Ooh.
เฮ้ยเหมือนตะกี้เราได้ตังค์จากการเขียนหนังสือเด็กเพชรแล้วปะได้3 บาทโอ้ยไม่ใช่3ซิมมาริออน ก็นะ เป็นการเริ่มต้นเนาะ เป็นการเริ่มต้นที่ดื้อที่ดื้อบ๊ายบาย ตั้งใจทำงานนะจ๊ะคนเก่ง อังคารเอ้ยส้มส้ม อ่ะ เดี๋ยว EP นี้เราก็ขอจบที่ น้องม่วงเหมือนเดิม น้องม่วงวาดรูปอะไรอ่ะ อ๋อวาดรูปนี้เหมือนที่ส้มๆเคยวาด คุณภาพไงพัว นั่นไง อยู่แล้ว ขายเลย นี่ไง ขายทิ้ง โอเค ก็สำหรับ EP นี้ก็แค่นี้แหละทุกคน เราอยากให้ซิมเราหาเงินให้ได้เยอะจริงๆเว้ย เพื่อที่จะย้าย ไปอยู่บ้านหลังใหม่ หลังใหญ่แบบสับ ไม่ใช่สับสับจริงๆ ก็แค่นี้แหละทุกคน ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย